ดีค่ะ เสียดายอ่ะไม่ได้มา ค่ะ
ให้แม่เขาอวยพร
จ้ะ
ก็อยากมา
มาคุณแม่
อย่าเข้ามาหาลูกสิเออ
ให้คุณแม่หายไวๆนะคะ
แล้วคุณยายเป็นไงครับ คุณยาย รู้สึกดียัง เนี่ยเรียกเห็นไหมยังนอนอยู่เลยเนี่ยแข็งแรงจริง อ๋อนี่พี่เขา
ตอนที่อยู่ไหน
มุกเดี๋ยวเดินไปหาเลยพวกแม่ขวด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่
เฮ้ยไม่ได้หลานเดินได้
ไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วตังค์คือคุณเสียตังค์แล้ว
เอ้า
เอาเยี่ยมเลย
เอาคุณแล้วจะผูกใส่แหวนเมื่อไหร่คุณพ่อ
ไปเลย แอคเลย แปะหนึ่งแชะแปะ แปะ แม่ขยับหน้าหน่อย เออ
ไปโค้ตรงนี้หน่อย
ดูแหวน
ส่งโชว์เขาหน่อย
โอเค
มันต้องมีคนละ กี่เส้นมันต้องมีคนละสองเส้น
คนละสองเส้นคนละสองเส้น
คู่ อยู่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน อะไรที่
ทุกอย่างเหมือนพี่พงษ์
เหมือนที่ผม
ง่ายสะดวก
ก็ดูแลน้องด้วย น้องทำอะไรไม่เป็นหนูก็เป็นคนทำแล้วกันนะ
ทำเองเลย
เห็นปะเอาพี่แล้วขอแล้วอาจจะ
เป็นวิดีโอ
ผูกเลย ผูกเลย เดี๋ยวมันกระจาย ไม่ได้แต่ง
เราได้ทำการทำพิธีหมั้นลูกสาวกับน้องฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงความยินดีกับทั้งสองคนและก็ ยินดีต้อนรับพี่ฟอร์ดและก็สมาชิกครอบครัวพี่ฟอร์ดมาเป็น ครอบครัวของเรานะคะ ยินดีมากๆค่ะ
มาที่ไหนเปิดมาลูกมา ให้ตั้งเปิด แต่ก็ดีว่าไม่ได้กินเรื่องเดียวไปอ่านหนังสือไปตาม